เป็นศิลปินอยู่ในทีมงานของลิเกดวงแก้วนะครับ ขอเสียงปรบมือครับดูที่ว่าจะร้องสู้พี่ได้หรือไม่ครับ
กล่อมโลกเดียวได้ ให้ ลมเตียงเพลงไปบนโลกหลอน จงแต่ สองสู่พุทธงดงดอนกล่อมสิ่งทองทั่วคุณเขา แหวกมานเมฆาโลก เทวะองค์ใดทุกใจเงียบเหงา เพลงนี้ จงช่วยบรรเทา ให้ทุกข์บางเบา อยู่เฝ้า มานกิน ที ความหวัง กลางทะเลแสนเปลี่ยว มัดหา ท่องเที่
กราบขอบคุณนะครับ
ยวไปพบถิ่นที่ กาเพลงไม่เพราะ แต่เพราะ นาทีชีวิตใต้ท้องไว้ จงโชคดี และปลอดภัย หยุดโลกเอาไว้สักสาม นาที ฟังเสียงดนตรี ลิเกยากไร เพลง กล่อมโลกทั่วไป แต่ยามผมทุกข์ใจ ต้องแอบร้อง หลัง เว ที
นี่คือศิลปินในทีมงานของลิเกดวงแก้วครับพี่น้อง มาลิเกที่ดวงแก้วก็คงจะได้พบกับเขาครับเป็นน้องชาย ของพระเอกน้องเอสนะครับ
ผมไม่น่าเชื่อนะร้องเพลงเพราะมากนะครับ หน้าแหลมมากเลยครับ เวิ
กลัวกลัวจะลืมเนื้อ
กลางทะเลแสนเปลี่ยว
อย่าเพิ่งทักอย่าร้องผิด
มัจฉา ท่องเที่ยว ไปทุกถิ่นที่ ฝากเพลงไม่เพราะ แต่ตอก ชีวิตแต่ขอ วาลีจงโชคดี และปลอดภัย หยุดโลกเอาไว้สักสาม นาที ฟังเสียงดนตรี ลิเกยา ไร เพลง ร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามผม ใจ ต้องแอบร้อง หลัง เวที
โอ้เพราะมากนะครับ
เดี๋ยวฟังศิลปินท่านต่อไปเลยนะครับ
ครับผมแหม เอาเอารองเท้าไปคืนก็ได้นะครับยืมไว้เข้ามา เอา